สวัสดีนักเรียนทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูวรก่านต์ รัตนวงศ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องการจัดอาหารและการตกแต่งอาหารค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในบทนี้นะคะ เราต้องไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อแรกอธิบายวิธีการจัดอาหารและการตกแต่งอาหาร ข้อที่2นะคะ ใช้อุปกรณ์ในการจัดอาหารและการตกแต่งอาหารได้ถูกต้องค่ะ ข้อที่3ค่ะ เห็นถึงความสำคัญของการจัดอาหารและการตกแต่งอาหารนะคะ ค่ะ เราไปเริ่มสู่เนื้อหาในบทนี้กันเลยนะคะ การจัดอาหารคือการนำอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วนะคะ มาใส่ในภาชนะให้ถูกต้องเหมาะสมกับลักษณะของอาหารนะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ อาหารประเภททอดหรือผัดนะคะ ควรจัดใส่จานกลมหรือจานเปลนะคะ โดยไม่ตักให้ล้นจานหรือว่าถึงขอบจานนะคะ อย่างตัวอย่างภาพที่ครูได้ยกมาก็จะเป็น ผัดผักกุ้งนะคะ แล้วก็มีข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว เห็นไหมคะ เราก็จะตักให้อยู่ในกึ่งกลางของจานนะคะ แล้วก็จัดอาหารให้ดูน่ากิน โดยไม่ต้องให้ล้นไปถึงขอบจานนะคะ อย่างที่2ค่ะ อาหารที่มีน้ำ เช่น แกงจืด ต้มยำ แกงเผ็ด ควรใส่ถ้วยใหญ่นะคะ ก้นลึก โดยไม่ตักให้ล้นถึงขอบถ้วย และมีจานรองนะคะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างก็จะเป็นแกงจืดเต้าหู้หมูสับนะคะ ก็จะต้องมีจานรองไม่ตักให้ล้นถึงขอบถ้วยนะคะ แล้วก็ใช้ถ้วยก้นลึกนั่นเอง อย่างที่3ค่ะ อาหารประเภทเครื่องจิ้ม น้ำพริกควรใส่ในถ้วยเล็กก้นลึกค่ะ แล้ววางบนจานแบนใหญ่ที่มีผักสดหรือผักต้มวางเรียงโดยรอบนะคะ น่ารับประทานไหมคะ เป็นการจัดอาหารให้ดูมีสีสันแล้วก็น่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ขนมที่เป็นห่อ เช่น ขนมกล้วย ขนมใส่ไส้ ข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวเหนียวสังขยา ควรแยกชนิดของขนมนะคะ แล้วก็จัดเรียงใส่จานถาดหรือกระจาดให้เป็นระเบียบสวยงามนะคะ เราต้องแยกชนิดของขนมด้วยนะคะ นักเรียนก่อนที่เราจะนำไปจัดเนี่ย ไม่ใช่เราอยากจะวางตรงไหนก็จะวางมันไม่ได้นะคะ เราต้องวางให้เป็นหมวดหมู่ อย่างเรามีข้าวต้มมัด มีขนมใส่ไส้ เราก็จัดให้เป็นหมวดหมู่ แล้วก็วางใส่จานนะคะ แล้วก็จัดให้มันแบบมีระเบียบเรียบร้อยค่ะ อย่างต่อไปนะคะ อาหารหวานที่มีน้ำ เช่น สลิ่ม บัวลอย ทับทิมกรอบ ผลไม้ลอยแก้ว ให้ใส่ในถ้วยแก้ว ใส่ก้นลึกนะคะ มีจานรองเพื่อที่จะได้เห็นสีสัน แล้วก็ลักษณะของขนมได้ชัดเจนนะคะ ตัวอย่างของขนมที่ครูยกมาก็จะเป็นขนมลอดช่องและขนมสลิ่มนะคะ อย่างขนมสลิ่มเนี่ย เราเลือกใช้ใส่เป็นถ้วยสีใสนะคะ ก้นลึกเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นสีสันของเส้นขนมได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ขนมหวานที่ใช้ในการจัดเลี้ยงคนจำนวนมาก ให้วางเป็นกลุ่มในถาดกลมหรือถาดใบตอง และถาดสี่เหลี่ยมแบนนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพขนมไทยนะคะ ทองหยิบทองหยอด วางใส่ถาดใบตองนะคะ ทำให้ดูน่ารับประทานนะคะ อย่าง ตัวอย่างอาหารที่ครูได้ยกมาเนี่ย เหมาะสำหรับในงานจัดเลี้ยงที่มีคนจำนวนมาก เช่นงานทำบุญ งานแต่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการตกแต่งอาหารค่ะ การตกแต่งอาหารนะคะ เป็นการทำให้อาหารเนี่ยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ด้วยวิธีการต่างๆ ดังตัวอย่างดังนี้นะคะ อย่างแรก การแกะสลักพืชผักมาจัดวางในอาหาร อย่างในภาพนะคะจะเป็นแตงกวาค่ะ แตงกวาทำเป็นใบไม้ แครอททำเป็นดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ หรือว่าแตงกวาทำให้เป็นดอกไม้ได้เหมือนกัน แครอทก็เป็นใบไม้ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยากจะทำรูปอะไร นั่นเอง นักเรียนก็สามารถลองฝึกฝนได้นะคะ แต่ต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเนี่ยคอยให้คำแนะนำนะคะ เพราะว่าการแกะสลักเนี่ยต้องใช้มีดนะคะ ต่อไปนะคะ การนำแตงกวามะเขือเทศและถั่วฝักยาวที่มีรูปทรงแตกต่างกันมาวางจัดในจานอาหารนะคะ ก็จะเป็นการนำมะเขือเทศแตงกวานะคะ มาหั่นเป็นรูปทรงต่างๆ แล้วมาจัดเป็นรูปดอกไม้นะคะ หรือว่านำถั่วฝักยาวเนี่ยมาหั่น จัดในไส้ของแตงกวาค่ะ หั่นให้เป็นรูปทรง ให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ การแกะสลักพืชผักมาใช้เป็นภาชนะใส่อาหารนะคะ ในตัวอย่างภาพที่ครูได้นำมาให้นักเรียนชมก็จะเป็นการแกะสลักฟักทองนะคะ ใส่น้ำพริกค่ะ นำน้ำพริกเนี่ยมาใส่ในฟักทอง หรือว่านำแตงไทยนะคะ นำทับทิมกรอบมาใส่ในแตงไทยค่ะ เพื่อทำให้อาหารเนี่ยดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะ การใช้สีที่สกัดได้จากพืชผักมาเป็นส่วนผสมของอาหาร ซึ่งทำให้มีสีสันสวยงามค่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ สีของข้าวเกรียบปากหม้อสีน้ำเงินเนี่ยได้มาจากอะไรนักเรียนทราบไหมคะ ได้มาจากดอกอัญชันนั่นเองค่ะ ส่วนสังขยา นักเรียนเคยรับประทานไหมคะเมนูนี้ ขนมสังขยา สังขยาใบเตย ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าสังขยาใบเตย ดังนั้น สีเขียวจากสังขยาเราได้มาจากใบเตยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การตักข้าวใส่แม่พิมพ์รูปแบบต่างๆ กดเบาๆ แล้วเคาะออกมาวางบนภาชนะนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวในรูปแบบในรูปทรงต่างๆนะคะ นักเรียน ภาพแรกก็จะเป็นข้าวรูปทรงของน้องหมานะคะ หรือน้องสุนัข ภาพที่2ก็จะเป็นข้าวรูปหัวใจนะคะ ภาพที่3ก็จะเป็นข้าวรูปแมวนะคะ เราเนี่ยตักข้าวใส่พิมพ์ แล้วก็วางบนจานนะคะ เพื่อทำให้อาหารดูน่ารักแล้วก็น่ารับประทานนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ การทำอาหารเป็นคำๆเพื่อความสะดวกในการน่ารับประทานนะคะ ก็จะเป็น ตัวอย่างนะคะจะเป็นภาพของเมี่ยงคำค่ะ แล้วก็ไก่สะเต๊ะนั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้เนื้อหาเนี่ยก็จะมีไม่เยอะมากนะคะ จะมีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมอบหมายงานนักเรียนทำอีกแล้วค่ะ ไม่ยากนะคะ นิดเดียวค่ะ ให้นักเรียนนะคะวาดภาพการจัดอาหารหรือการตกแต่งอาหารมา1ชนิดนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ คือนักเรียนจะเลือกวาดภาพการจัดอาหารหรือการตกแต่งอาหารก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็บอกคุณครูด้วยนะคะว่าภาพที่นักเรียนวาดเนี่ยคือชื่อว่าเมนูอะไร แล้วก็ภาพที่นักเรียนวาดเนี่ยนักเรียนออกแบบตกแต่งเนี่ยอะไรบ้างที่นักเรียนใช้ในการออกแบบตกแต่งนักเรียนอาจจะวาดแครอทเป็นรูปหัวใจแล้วก็ระบายสีแครอทเป็นสีส้มเพื่อให้ครูรู้ว่าอ๋อภาพนี้นะคะคือนักเรียนออกแบบตกแต่งโดยการใช้แครอทมาทำเป็นรูปดอกไม้นั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมส่งการบ้านเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เก็บใบงานไว้ให้ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ